วันนี้วันที่ 10 เดือน ตุลาคม 2563 นะครับวันนี้ หลวงพ่อเจ้าวาดวัดหัวเวียงรังสีได้มา ตักบาตรเช้าเป็นอันดับแรกนะครับอันดับแรกนะครับ รับบิณฑบาตนะครับรับบิณฑบาต เป็นวัดแรกเลยนะครับ พี่น้องทุกท่านที่มีจิตศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ก็ได้ออกมาเพื่อทนุบำรุงพระพุทธศาสนาของเรา เป็นการทำบุญทำกุศล เป็นการ เพิ่มบุญเพิ่มทานให้กับ ตัวตน ลูกหลานครอบครัวนะครับครอบครัว
เป็นลูกศิษย์วัดได้เมื่อนี่
ด้วยพลังอำนาจแห่งบุญแห่งทาน ด้วยพลังอำนาจแห่งความศักดิ์สิทธิ์ของบุญของทาน สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ ขอบุญกุศลทั้งหลายที่ได้กระทำแล้วในวันนี้ จงเป็นภารวะปัจจัยอำนวยอวยชัยให้พี่น้องทุกท่านที่มาตักบาตรเช้าในวันนี้ ตลอดทั้งคุณละมุนหืบเนอคุณเยอร์เกนทิสเลอร์ประเทศเยอรมนี คุณสุชาดาดินจันทร์คุณวิทยารอบคอบ คุณภูริตาธารพันธ์ การบินไทยการบินจังหวัดตากจำกัดจังหวัดตากนะครับขอให้มีแต่ความสุขความเจริญมีอายุวันนะสุขะภระ ปฏิภาณธนสารสมบัติสมบูรณ์พูนผลด้วยลาภยศสรรเสริญสุข มีสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรทั้งหลายทั้งปวง ก็ขอให้ขจัดปัดเป่าไปด้วยพลังอำนาจแห่งบุญแห่งทานนี้ มีแต่โชคลาภวาสนาแก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมา ด้วยเทิน พุทธังขอให้ร่ำรวย ธัมมังขอให้ร่ำรวยสังฆังขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีด้วยเทิน ขอให้พี่น้องทุกท่านได้รับเอาบุญกุศลในวันนี้ ทุกท่านให้มีแต่ความสุขความเจริญเจริญในมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติด้วยเทิน